เวลาจะช่วยเยียวยาทุกอย่าง เวลาจะช่วยรักษาแผลใจเรา คุณคิดว่ามันจริงไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูก่อนนะคะว่าเวลาที่เราอยากจะให้คำว่าเวลาเนี่ยมันรักษาแผลใจเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น แสดงว่ามันต้องมีเหตุการณ์บางอย่างที่มากระทบกระทั่งจิตใจเรานะคะทำให้เรารู้สึกเสียใจทำให้เรารู้สึกผิดหวังทำให้เรารู้สึกหมดกำลังใจนะคะ แล้วเราใช้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปย้อนดูหรือไปทบทวนเหตุการณ์นั้นๆเพื่อแก้ไขความรู้สึกนั้นหรือยังคะ เวลาจะช่วยได้จะช่วยเยียวยาเราได้ถ้าเราใช้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยกลับไปทบทวนเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วก็แก้ไขความคิดของเราความเชื่อใหม่ของเรานั่นแหละค่ะเวลาจะช่วยได้ แต่ถ้าเวลาที่ผ่านมาเราไม่ได้กลับไปทบทวนเลยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยกตัวอย่างเช่นสมมตินะคะมีเด็กคนหนึ่งอายุ4ขวบ ด้วยความที่เป็นเด็กใช่ไหมคะก็ไปหยิบของของคนคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้ว่าของอันเนี้ยมีเจ้าของ แล้วก็ถูกแม่ตี ตอนอายุ4ขวบแล้วแม่ก็บอกว่าทำไมไปขโมยของเขาล่ะลูก แม่ก็เลยสั่งสอนด้วยการตีลูกนะคะด้วยความที่ปรารถนาดีด้วยความที่รักลูกไม่อยากให้ลูกเป็นคน ไปขโมยของคนเป็นมิจฉาชีพแต่ด้วยอายุเด็ก4ขวบไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ว่ามิจฉาชีพแปลว่าอะไรไม่รู้ค่ะว่าคำว่าขโมยของเป็นแปลว่าอะไรเพียงแต่ว่าอยากรู้อยากเห็นก็เลยไปจับของของคนคนหนึ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีเจ้าของ ทีนี้ แต่ถูกแม่ตีแล้วก็ตีหนักมากด้วยนะคะเด็กคนนั้นเลยจำว่าแม่ไม่รักเขา เพราะแม่ตีเขาหนักมากเขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรผิด จนตอนนี้อายุ40 50โตขึ้นมาก็ยังจำได้ว่าวันนั้นแม่ตีฉันหนักมากแล้วฉันตั้งแต่นั้นมาฉันก็เลยรู้ว่า ฉันไม่เคยได้รับความรักจากแม่จริงจังสักที ทีนี้เวลาผ่านมาจาก4ขวบถึงอายุ40 36 ปี เด็กคนนี้ในที่เป็นผู้ใหญ่ในวันนี้ถามว่าได้กลับไปคุยกับเด็กตอนอายุ4ขวบนั้นกี่ครั้ง ได้กลับไปทบทวนไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าผู้ใหญ่ในวันนี้อายุ40แล้วแต่ไม่ได้กลับไปทบทวนนะคะปล่อยให้เวลาลากผ่านมา36ปีบอกเลยค่ะว่าผู้ใหญ่คนนี้ก็ยังมีแผลอยู่ในใจ กับแม่คนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแม่ที่รักเขามากหวังดีกับเขามาก นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าเราเกิดผิดหวังในความรักขึ้นมาแล้วเราไปเริ่มต้นความรักใหม่ โดยที่ไม่ได้กลับไปทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักที่ผ่านมา มัน มันมีอะไรเกิดขึ้นหรอ ไม่ได้ตั้งคำถาม ไม่ได้มีคำตอบในคำถามนั้นๆ แต่กลับเป็นเริ่มต้นกับความรักใหม่ คุณคิดว่าความรักครั้งใหม่ มันจะดีขึ้นกว่าความรักครั้งเดิมไหม มันอาจจะดีขึ้นค่ะ ถ้าในระหว่างทางที่ไปสร้างความรักใหม่ครั้งเนี้ย มันเกิดคำตอบอะไรบางอย่างที่ไปตอบโจทย์ความรักครั้งก่อน ประสบการณ์ครั้งก่อนที่มันไม่ดี มันทำให้ เกิดความเคลียร์ความชัดมากขึ้น แต่สมมุติว่าถ้าเราไปดำเนินการกับความรักครั้งใหม่โดยที่คำถามที่เกิดจากความรักครั้งก่อนยังไม่ได้ตอบยังไม่ได้เคลียร์ คุณคิดว่าเวลาที่ผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้แผลใจเนี่ยมันดีขึ้นไหม ฉะนั้นคือ อยากจะให้คิดแบบนี้ค่ะ เวลาเยียวยาใจเราได้ ถ้าเราใช้เวลาให้ถูกต้อง เราใช้เวลาในการตอบคำถาม เราใช้เวลาในการรักษาใจจริงๆ เหมือนแผลที่เกิดขึ้นที่มือเรา มันเกิดบาดแผลปุ๊บ แต่จริงๆแล้วแผลอาจจะหายไป แต่ข้างล่างเนี่ยค่ะ มันได้รับการรักษาจริงๆไหม แผลที่เกิดภายใต้ผิวเรา มันได้รักษาจริงๆไหม เวลาไปจับมันอ้อมันหายแล้วแน่นอนนะ แต่แผลใจมันไม่ได้เกิดที่มือ มันเกิดที่ใจ ถ้ามันยิ่งเกิดที่ใจมันก็คือยิ่งเจ็บ แล้วเราจะรักษามันหรือยัง เราได้รักษามันหรือยัง เราได้คุยกับใจตัวเองหรือยังว่าฉันต้องการการรักษาแบบไหนนะคะ แพทย์หวังว่าคลิปนี้คงเป็นคำตอบให้กับหลายๆคนได้ คำถามที่ทุกคนตั้งอยู่ แล้วก็ได้คำตอบแล้ว แพทย์ก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าคำถามที่มันยังติดอยู่ในใจ ลองพาตัวเองเข้าไปค้นหาค่ะ แพทย์เข้าใจว่าเวลามีแผลแล้วเปิดแผลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้นคือเราอาจจะต้องให้คนที่เราไว้ใจได้อะคนที่เราคุยด้วยหรือมืออาชีพหรือเป็นโค้ชหรือว่าใครก็ตามเนี่ยนะคะ มาพาเราไปค้นหาคำถามนั้น ค้นหาคำตอบนั้นให้เคลียร์ใจ หรือจะพยายามพาตัวเองจูงตัวเองไปด้วยจิตใจที่มั่นคงว่าฉันจะต้องไปรักษาใจ รักษาแผลใจให้ตัวเองดีขึ้นมาให้ได้ แล้วก็มีความเข้มแข็งกับตัวเองให้มากขึ้นนะคะโอเคค่ะ ขอขอบคุณนะคะที่ชมคลิปนี้มาจนถึงตอนนี้ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ